มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเรานะคะ ทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ดิฉันจิตภพันธ์สุวรรณกุลนะคะ ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกัน วันนี้พบกันวันศุกร์แล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวสำหรับในช่วงนี้นะคะ กับการเปิดร้านกาแฟ หับเผยคอฟฟี่นะคะ ณ เรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ เปิดร้านกาแฟ หับเผยคอฟฟี่ ณ เรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยนายพิทักษ์หนูน้อย ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีนะคะ กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของโครงการค่ะ โดยกรมราชทัณฑ์นะคะ ก็มีนโยบายในการส่งเสริมกิจกรรมให้เรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศเนี่ยดำเนินการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยให้กับผู้ต้องขังนะคะ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจค่ะ รวมถึงส่งเสริมการฝึกทักษะวิชาชีพและสร้างโอกาสในการมีงานทำภายหลังพ้นโทษนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษนะคะ จึงได้จัดโครงการฝึกอาชีพในด้านการให้บริการแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษนะคะ โดยการจัดสร้างร้านกาแฟหับเผยคอฟฟี่ค่ะ มีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือจากผู้ต้องขังด้วยนะคะ ซึ่งจำหน่ายณที่ทำการฝ่ายฝึกวิชาชีพ เพื่อที่จะตอบสนองนโยบายของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในการที่จะฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษแล้วนะคะ ส่งเสริมการฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายหลังพ้นโทษด้วย เรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีนะคะ จึงได้นำผู้ต้องขังที่ได้ ใกล้พ้นโทษแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์เป็นผู้ต้องขังจ่ายนอกนะคะ มีความสามารถพิเศษทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริการนะคะ การทำเบเกอรี่ การชงชากาแฟ เครื่องดื่มนะคะ เพื่อมาจำหน่ายภายในร้านกาแฟหับเผยคอฟฟี่นะคะ มาฝึกการทำงานภายนอกเรือนจำ เพื่อเพิ่มประสบการณ์แล้วก็นำความรู้ประสบการณ์ที่ได้ภายหลังจากพ้นโทษเนี่ย ก็สามารถที่จะไปพัฒนาสู่การเป็นอาชีพหลักได้นะคะซึ่งร้านกาแฟหับเผยคอฟฟี่นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะสามารถทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยที่มีความสามารถนะคะ ใกล้พ้นโทษแล้วนำประสบการณ์เนี่ยไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองครอบครัวได้นะคะ โดยไม่เป็นภาระของสังคมหลังจากพ้นโทษต่อไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันค่ะ บางท่านนะคะได้รับโทษโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำนะคะ แล้วก็เมื่อรู้ตัวว่าผิดแล้วก็ปรับปรุงตัวแล้วนะคะ และเขาก็ใกล้จะพ้นโทษแล้ว สังคมควรให้โอกาสเขาได้เข้าสู่สังคมได้อย่างปกตินะคะ ซึ่งเรื่องของการฝึกอาชีพเนี่ย เขาก็ได้มาทำงานที่ร้านกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกชงชานะคะ ทำเบเกอรี่ หรือแม้แต่ การให้บริการผ่านร้านกาแฟด้วยนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ไปอุดหนุนกัน แล้วก็ไปให้กำลังใจนะคะสำหรับร้านกาแฟ ฮับเผยคอฟฟี่นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ